พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติโดยนายกรัฐมนตรีปฏิเสธตอบคำถามเชื่อเรื่องระหว่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐดีลลับกับพรรคเพื่อไทยล่มการประชุมร่วมรัฐสภาในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสเพื่อให้ใช้สูตรคำนวณสสหาร100ดันพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ซึ่งนายกรัฐมนตรีหันมามองผู้สื่อข่าวและชะลอฟังคำถามแต่ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ